สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง Snowball Fammozy นะครับวันนี้ผมก็อยู่กับซูโมเอกคู่ใจนะครับผมจะพาทุกคนนะครับไป ประมูลรถ ก็คือตอนนี้รถผมก็กำลังซ่อมอยู่นะครับแต่ว่า อยากได้รถคันใหม่ไงคือไม่อยากขี่แล้ว L เนี่ยและที่ผมจะไปวันนี้นะครับก็คือสหการประมูลที่เดิมนะครับที่ผมเคยทำคลิปไป2ครั้งที่แล้วเนาะครั้งนี้ผมจะพาไปประมูลจริงๆสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาไปประมูลนะครับไปดูราคาเริ่มต้นสภาพรถ แล้วก็ ราคาจบไม่เท่าไหร่นะทุกคนต้องจ่ายเงินจริงๆเท่าไหร่อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าหลายๆคนก็รู้นะครับว่าคุณประมูลออกมาคุณจะต้องเสียภาษีคุณจะต้องเสียค่านู่นค่านั่นค่านี่ เบ็ดเสร็จแล้วรถ1คันเนี่ยนะครับ เราจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะวันนี้เรามาตีแผ่นะครับเรื่องของการประมูลกันเลยทีเดียวนะครับจะได้ดูกันเลยนะครับว่า ระหว่างประมูลรถมาเนี่ยกับ ซื้อรถมือสองตามร้านหรือว่าจากเพื่อนจากอะไรเนาะ อันไหนมันจะคุ้มค่ากว่ากันเรามาประมูลรถเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าดูรถเป็นนิดนึงนะไม่ใช่ว่าตาสีตาสามาประมูลแล้วแบบ เฮ้ยไปโวยวายว่ารถทำไมมันห่วยทำไมมันใช้ไม่ได้ทำไมมันพังไว คือจะบอกว่าเขาไม่ได้ย้อมแมวเรานะคือถ้าพูดกันตรงๆคือเขายึดรถมายังไงเขาก็ขายสภาพนั้นน่ะคืออย่างน้อยทุกคนที่จะไปประมูลนะครับ ก็ต้องมีความรู้นิดนึง ดูรถเป็นนิดนึง นะไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยโอ้รถแม่งห่วยว่ะคือมันอยู่ที่ตาเราทุกสิ่งเราเป็นคนเลือกนะครับมันจะคนละ feel กับร้านมือสองนะครับร้านมือสองเขาก็จะซื้อรถไป แล้วเขาก็จะทำรถนะครับให้อยู่ในสภาพที่พร้อมที่สุดในสภาพที่ดีที่สุดแล้วเขาก็จะมาขายเรา เนาะเพราะฉะนั้น feeling มันจะต่างกันนะทุกคนไปตอนนี้ผมขอรีบก่อนแล้วกันนะ โอเคทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่สหการประมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็แบบใส่แมสนะครับป้องกันนะครับไม่ได้ป้องกันติดโควิดนะครับป้องกันคนอื่นก็ติดผมเนี่ยแหละครับ โอเคอันนี้ก็เป็นลานสำหรับประมูลบิ๊กไบค์นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินดูนะครับว่ามีรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้างแล้วเริ่มต้นประมูลที่เท่าไหร่กันบ้างนะไปมาถึงคันแรกเลยนะครับผมก็จะแบบว่า นี่ไง suzuki katana นะครับที่ผมเล็งไว้โอ้โห ดูเดี๋ยวผมพาวน คือมันสวยมากนะทุกคนแล้วก็แบบ ใหม่มากนะสำหรับเจ้า suzuki katana คันนี้นะครับก็ เป็นรถปี 2020 นะโอ้โห คือใหม่มากนะครับ suzuki katana นะครับ เริ่มต้นที่ 240,000 บาท โอเค คือแบบ จ้า ไม่แพงอ่ะแล้วก็แบบ ได้มาครบนะดูสภาพทุกอย่างยังดูเหมือนใหม่อยู่เลยนะ ดูใหม่มาก นี่ไปยันเปลี่ยนท่อด้วยนะดูนี่ทุกคน เปลี่ยนท่อแล้ว แบบแจ่มอะแจ่มมากดูดิ เดี๋ยวก็จะมีรถอีกหลายคันนะครับที่เป็นบิ๊กไบค์นะเพราะว่าวันนี้ผมมาประมูลบิ๊กไบค์นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรถคันอื่นๆที่เหลืออีกที่มันน่าสนใจเนาะอันนี้ทุกคนผมเจอนะครับเจ้า ZX10R นี่เห็นไหม โอ้โห ดู เขาเขียนว่าไม่มีหมายเลข คัสซี แปลว่าน่าจะ มีปัญหาอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะ แต่ไม่เป็นไรเรามาดูสภาพรถกันดีกว่า โอ้โห ก็ยังถือว่ากริปนะครับกริปอยู่นะครับให้ มา พร้อมกับท่อ SC นะครับ นี่ สวยนะสวย เขาบอกว่ารถนี่ รถสตาร์ทไม่ติดเช็คระบบไฟ หรือว่าไฟไม่ติดวะสักอย่างเนี่ยครับประมาณนี้คือเขาเขียนหมดนะครับ ไม่มีเลขตัวถังคือทุกอย่างที่เอามาประมูลที่เนี่ยครับ คือเขาแจ้งหมดนะครับสำหรับปัญหาของรถแล้วก็รถมีปัญหาอะไรรถต่อ เพื่อที่แบบว่าเราเวลาไปซื้อต่ออย่างเงี้ยครับแล้วมันโอนได้ไหมโอนไม่ได้แล้วเราต้อง ดูเรื่องอะไรบ้างนะครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการสตาร์ทนะครับ การสตาร์ทแล้วก็ สภาพภายนอกนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเล่มกับทะเบียนนะครับ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์อื่นๆเราคงต้องดูกันเอาเองนะครับสำหรับคันนี้เป็น ZX10R ปี 2017 นะครับ เริ่มต้นประมูลที่ 200,000 บาทเท่านั้นเอง นี่ สวยสวยนี่คือ Suzuki GSX S750 นะครับเป็นตัว Naked ที่ออกมาเขาเรียกว่าเป็นคู่แข่งกับ Z900 เนาะ ราคาเต็มนี่อยู่ที่ 300,000 น่าจะประมาณ 370,000 นะครับเรามาดูราคาประมูลกัน วันนี้รถปีใหม่เนี่ยปี 2019 แล้วต้นประมูลที่ 120,000 บาทนะครับ ดู โดยรวมแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นรถเดิมนะส่วนใหญ่รถที่นี่นะครับเขาจะเปลี่ยนท่อกันนะครับ เปลี่ยนท่อเปลี่ยนท้ายกันนะครับ แต่ว่า เริ่มหลักๆแล้วก็ยังคงเป็นรถเดิมอยู่ครับนี่ 120,000เองนะทุกคน คือคิดคร่าวๆนะครับว่าประมูล น่าจะ 200,000 ผมว่า ก็น่าจะโอเคนะ แต่รถใหม่มากรถปี 2019 นะครับ นี่ ไปดูอันอื่นต่อนอกจากจะมีรถญี่ปุ่นแล้วนะครับวันนี้ก็ยังจะมีรถนี่สัญชาติอิตาลีนะครับก็คือเจ้า Ducati นะครับ multistrada นะครับนี่ สวยมากเครื่อง1,200นะครับคันนี้ ไปดูข้อมูลก่อนก็เป็นรถปี 2019 นะครับก็หมายเหตุก็มีนะครับค่าทำกุญแจ 58,000 ก็แปลว่ากุญแจคันนี้ น่าจะเป็นตัวชิปเนาะ แล้วก็แบบว่า อาจจะหายนะครับทุกคน ก็คือไม่มีเบ้าเสียบนะครับ คล่อมแล้วก็ไปได้เลยนะครับ คันนี้เริ่มต้นประมูลอยู่ที่ 400,000 บาท นะครับ 400,000 จริงๆแล้วคันนี้นะครับถ้าเราซื้อกันที่แบบว่ามือหนึ่งจริงนะ คันนี้ผมว่าเหยียบล้านนะครับผมจำราคาไม่ได้นะครับแต่ผมว่า น่าจะล้านอะไม่ 900,000 ก็ล้าน แน่ๆ นะดูสภาพภายนอกนะครับ ก็ ถามผมโอเคไหมแม่งก็โอเคอะครับ ก็คือรถเนี่ยเวลาที่เราซื้อมือสองหรือว่าเรามาประมูลเนี่ย ให้ดูว่าของเดิมเนี่ยมันมีหรือเปล่าเนาะ คือ อย่างแรกเลยที่เราต้องสังเกตนะครับก็คือ มันไม่ควรต้องเปลี่ยนของอะเพราะว่าถ้ารถไม่ล้มมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันควรจะใส่ของเดิมเนาะ เพราะฉะนั้นรถที่แต่งจัดๆนี่ก็ระวังไว้นิดนึงนะครับแต่ว่า ไม่ใช่ว่าซื้อไม่ได้เนาะ ซื้อได้นะครับ ดูคติก็มานะครับวันนี้ซึ่งเจ้าคันนี้นะครับเท่าที่ผมมองนะครับคนที่มาที่งานเนี้ยครับก็จะมาสะดุดที่เจ้าคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาดูว่า จาก 400,000 เนี่ยมันจะพุ่งทะลุไปเท่าไหร่นะเพราะว่า คันนี้เป็นคนที่มีคนเล็งเยอะมากๆจริงๆนะครับคือผ่านไปผ่านมาทุกคนต้องแวะดูคันนี้ คือมันอาจจะอลังการใหญ่โตกว่าชาวบ้านนะแต่ว่า ผมว่า มันคันนี้มันเดี๋ยวไปดูตอนประมูลดีกว่าเนี่ยครับก่อนที่จะประมูลเนี่ยเขาก็จะมีการสตาร์ท ให้ดูด้วยอันนี้เป็น GSX-S750 นะครับที่ผมเอาให้ดูเมื่อกี้นะครับ 120,000 สตาร์ทเครื่องปกตินะครับ ไม่ 11,000โอ้ยน่าสนใจนะเริ่มต้นที่ 120,000นะเดี๋ยวเอาบรรยากาศการประมูลให้ดูนะครับแล้วก็ สรุปราคาให้นะสำหรับคันที่ผมเล็งไว้นี่ก็เป็นคันหนึ่งที่ผมเล็งไว้นะทุกคน มาแล้วทุกคนมาแล้ว GSX 750 นะครับ เริ่มต้นที่ 120,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า มันจะพุ่งแค่ไหนอ่ะอันนี้คันที่2คันที่1เมื่อกี้นะครับฟอร์ซ่าคือเหนื่อยอ่ะแม่งพุ่งมากอ่ะ
นะคะ
มาเริ่มแล้ว
คันนี้ลำดับที่2นะลำดับที่2นะคะเข้าไปแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะจะก็มี100บาทและมีค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วยนะคะคันนี้ สำหรับคันนี้มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะคะ114 บาทนะคะเพิ่มเติมจากรายการนะคะในบริการลูกค้าไม่ได้มีลงบันทึกเอาไว้นะฟังที่โฆษกประกาศด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะราคาเปิดประมูลอยู่ที่
คันนี้มี ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับอีก 100 กว่าบาท
120,000 บาท1ท่านก่อนเลยค่ะให้ความแล้วที่ออนไลน์ไม่มากกว่านี้เช่นเลยค่ะ122,024ราคาไปแล้ว2 ราคาไปแล้ว 2ราคาไปแล้ว30แล้วค่ะ 32ราคาไปค่ะ14
120,000 บาท เริ่มแล้วครับ พุ่งแล้วครับ
3 2บาทราคา4042ค่ะ144,000ราคาไปแล้วที่ออนไลน์ 144,000แล้วค่ะมากกว่านี้เช่นเค่ะ468แล้วค่ะ148,000
โอ้โห 146,000แล้ว
4850 ออนไลน์ค่ะ 150,000 บาทราคาไปแล้วที่ออนไลน์150,000
150,000 แล้วนะครับ
150,000บาทนับหนึ่ง 150,000 บาทนับสอง150,000บาทราคา2ค่ะ152,000แล้วค่ะที่ออนไลน์ 154,000ออนไลน์แล้วค่ะ 154,000 154,000บาทนับหนึ่ง154,000บาทนับสอง156,000บาทราคาไปแล้ว1,000บาท150,000บาทประมาณ6แล้วค่ะ160,000บาทราคาไปแล้ว 160,000 62ไหมคะ
150,000 แล้ว ขึ้นมาอีกครับ 152,000 โอ้ 160,000 แล้วทุกคน
รับประมูลรับไป62 160,000 บาทออนไลน์ค่ะ160,000บาทที่ออนไลน์ค่ะมากกว่านี้เช่นเลยค่ะ 160,000 บาท160,000บาทนับหนึ่ง160,000บาทนับสอง62ราคาไปแล้ว64แล้วค่ะ164,000
160,000 อุ้ยก็ยังถูกอยู่นะ
162,000แล้วค่ะ6,000ราคาไปแล้ว168 168 บาท70 แล้วค่ะ 170,000 บาท170,000บาทนับหนึ่ง170,000บาทนับสอง170,000บาทราคาออนไลน์นะคะที่หมายเลข72 ค่ะ
170,000 แล้วทุกคน 170,000 แล้ว ขยับอีกแล้วครับทุกคน
172,000 74 76แล้วค่ะ176,000ราคาไปแล้วมากกว่านี้เช่นเลยค่ะ176 176,000บาทนับหนึ่ง176,000บาทนับสอง170,000บาทราคาไปแล้ว178สู้ต่อเรียบร้อยนะคะ170,000บาทประมาณนับหนึ่ง170,000บาทประมาณนับสอง178,000บาทราคาออนไลน์ค่ะที่หมายเลข
30941
178,000 บาทนับ3
จาก120,000นะทุกคนเป็น178,000 บาท โอ้178,000 บาท ถูกนะเว้ยเฮ้ย มาแล้วครับสำหรับ Z900 คันนี้นะครับคือที่สงสัยกันว่า ที่
ลำดับที่ 36นะคะคันนี้กำลังกับตัวสปีด Z900 นะคะสำหรับคันนี้
ไม่มีเลขทะเบียนไม่มีเลข ปีไม่มีอะไรคือ เป็น Z900 นะที่
ยังเป็นชุดจดทะเบียนอยู่เลยนะคะคุณลูกค้ายังเป็นชุดจดทะเบียนอยู่เลยนะคะ
จดทะเบียนอยู่นะครับ คือแบบว่า
สติ๊กเกอร์มี107 บาทคันนี้ค่ะ
เพิ่ง คือยังไม่ได้ทะเบียนอ่ะ แล้วแบบว่าก็โดนยึดแล้วอ่ะ
มีค่าใช้จ่ายอื่นๆ
คือคันนี้ต้องบอกว่าใหม่
114 บาทด้วยนะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกับตัวรถ114
มาก นะครับ
บาทด้วย
เดี๋ยวมาดูนะครับว่า
และคันนี้
เริ่มต้นที่
ไฟเครื่องโชว์
180,000 บาท
ไฟเครื่องโชว์นะคะแจ้งให้ทราบก่อนทำการประมูลแล้วนะคะท่านใดที่สนใจ
อย่างที่โฆษกบอกนะครับว่าคันนี้ไฟเครื่องโชว์
ตรวจสอบสภาพรถ
นะครับเจ้าของก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยกูไม่เอาแล้วแม่งไฟเครื่องโชว์อะไรเงี้ยก็เลยปล่อย
ก่อนจะทำการประมูลด้วย ตรวจสอบสภาพรถก่อนจะทำการประมูลกันด้วยนะคะสำหรับคันนี้ท่านใดที่สนใจตรวจสอบรายละเอียดต่างๆก่อนจะทำการประมูลกันด้วย
เรามาดูนะครับ ว่ารถสภาพใหม่กิ๊กเลยเนี่ย แต่แค่ไฟเครื่องโชว์เนี่ย มันจบที่เท่าไหร่
เปิดประมูลกันที่ 180,000 บาท
เริ่มที่ 180,000
ขอบคุณค่ะให้คำรับคันนี้ไฟเครื่องโชว์แจ้งให้ทราบแล้วนะคะ1,200กลับไปแล้ว382,000ราคาไปแล้ว184,000แล้วค่ะ384,000ราคาไปแล้ว184,600แล้วค่ะ386,000ที่เราประมูล386,000ราคาไปแล้วมากกว่านี้เช่นเลยค่ะ386,000 386,000 แล้วค่ะออนไลน์ราคาไปแล้ว190ราคาไปแล้ว190,000บาทที่เราประมูล190,000
186,000 แล้ว
190,000บาทนับหนึ่ง 192,000 192,000แล้วค่ะที่เราประมูลกันนะ4,000เราประมูล194,000แล้วค่ะ194,000บาทนับหนึ่ง194,000บาทนับสอง196ราคาไปแล้วด้านหน้า196,000เราประมูลกันนะออนไลน์สู้ต่อไปราคาไปเลยค่ะ196,000แล้วค่ะ196
190,000
196,000บาทนับหนึ่ง196,000บาทนับสอง198,000 ออนไลน์2,000
196,000 บาท
บาท2,000แล้วค่ะ202,000 บาท 200,000 บาทนับหนึ่ง200,000บาทนับสอง 4,000 4,000ค่ะเราประมูลค่ะ204,000
200,000แล้วทุกคน โอ้โห คือ
บาท 204,000 เราประมูล6,000 ออนไลน์ค่ะ 206,000 บาท200,000 บาทนับหนึ่ง200,000บาทนับสอง218,000แล้วค่ะ1
มันพุ่งก็ไม่แปลกนะเพราะมันเป็นรถใหม่นะ ใหม่มาก
0แล้วค่ะ1 2ราคาไปแล้ว2 2 112,000บาทนับหนึ่ง112,000บาทนับสอง
201,000 แล้ว
4ราคาไปแล้ว2 4 1 6จะต้องราคาไปค่ะ 216,000บาทนับหนึ่ง216,000บาทนับสอง 216,000บาท 8,000 2,000 216,000 บาทนับหนึ่ง 20 ราคาไปแล้ว 2 2บาท 2 2 บาทนับหนึ่ง 2 2บาทนับสอง220,000บาทราคาที่หลังประมูลเสื้อแดง
โอ้โห คือเนี่ย ผมไม่รู้จะพูดไงนะถ้าเป็นรถที่ใหม่สภาพดีเนี่ย คนจะแย่งกันอย่างเงี้ย 220,000 บาท
2,000 ค่ะ 4,000 นะคะเสื้อขาวรับไหมคะ4,000 224ค่ะ224,000ราคาไปแล้ว224 224 ประมาณนับหนึ่ง224ประมาณนับสอง 226,000ราคาไปแล้วด้านหลังเลยค่ะ226
224,000 แล้ว โอ้โห
226ประมาณนับหนึ่ง226ประมาณนับสอง226,000บาทเสื้อสีดำด้านหลังนะคะ
226
8,000ค่ะ228,000 228,000 228 228 ประมาณนับหนึ่ง228ประมาณนับสอง228,000บาทราคาที่หลังประมูล1
ยังไม่จบนะครับยัง 228,000 อยู่นะ
3
จบนะครับ 228,000 บาท จาก 180,000 นะครับ รถใหม่มาก ใหม่กิ๊กใหม่กิ๊ก ตอนนี้นะครับประมูล Z650 นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้สนใจนะครับเรื่องของรถเท่าไหร่แต่ผมอยากรู้ว่า
มีลูกค้าท่านใดสนใจกันนี้ไหมคะ 101,000 มีไหมคะชมรถก่อนได้ค่ะ มีไหมมีลูกค้าท่านใดสนใจกันนี้ไหมคะ
คนนี้คือใครนะครับ
มีไหมคะ
แล้วก็เขาชื่ออะไรนะครับ
110,000 บาท
แล้วก็
สนใจไหมคะ
เขาสนใจรถอะไรนะครับเขาสนใจแบบไหนนะครับคือแบบ
ลูกค้าหน้างานเดินมาตรวจสอบสภาพรถกันก่อนได้นะคะเพื่อความมั่นใจและแน่ใจในการ
แม่
ออนไลน์รับไปเลยไหมคะคันนี้ 110,000 บาท
อยากจะมาที่นี่ทุกวันเลยนะทุกคนแต่ก็แบบว่า
ค่ะ 30923รับเลยไหมคะคันนี้ 110,000 บาท
มันจะดูมีพิรุธไปนะ น่ารักมากนะครับสำหรับ พนักงาน
รับเลยไหมคะ
สาวสหการประมูลที่นี่นะครับ
มีไหม สนใจกดบินราคาได้เลยนะคะที่ร้านมีไหมคะ 110,000 บาท
นั่งได้ดุมุมจริงๆเลยเนี่ย มาแล้วมาแล้วทุกคน suzuki katana นะครับ
นี้มาดู คันนี้เป็นจดทะเบียน 2020 คันนี้ตรวจสอบแก้ไขทำบริการได้เลยนะคะราคาเปิดที่ 240,000 บาทออนไลน์
ปี 2020 มาแล้วคันนี้แหละที่ผมจะเอานะครับ
240,000 ออนไลน์ราคามาแล้วมีท่านใดให้มากกว่าเชิญเลยค่ะ242,000 4,000ราคาเป็นออนไลน์แล้วค่ะ244ที่ออนไลน์แล้วค่ะมากกว่าเชิญเลยค่ะ244,000ที่ออนไลน์แล้วค่ะ 244ที่ออนไลน์แล้ว244,000นับหนึ่ง246,000ราคาเป็นออนไลน์แล้วค่ะ18ที่ลำมูลแล้วค่ะ248ที่ลำมูลก่อนนะคะออนไลน์ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ248ที่ลำประมูลค่ะ248ที่ลำประมูล
240,000นะครับเปิดที่ 240,000 ตอนนี้ไปที่ 244,000 248
มีมากกว่าเชิญเลยค่ะ 250,000 บาทราคาเป็นออนไลน์แล้วค่ะ
250,000แล้วทุกคน ขึ้นมาแล้วนะครับ 10,000 นะครับ
252ที่ลำมูลค่ะ
โอ้โห
คันนี้ขาตั้งงอนะคะออนไลน์คันนี้ขาตั้งงอนะคะ
คันนี้นะครับ ทางโฆษกนะครับแจ้งว่าขาตั้งงอนะครับ ก็เลยใช้ขาคนตั้งแทนนะครับ
264ที่ออนไลน์แล้วค่ะ264,000 264,000 16,000ที่ลำประมูลแล้วค่ะ
26,000
26668ออนไลน์แล้วค่ะ28ที่ออนไลน์แล้วค่ะมากกว่าเชิญเลยค่ะ260,000 70ออนไลน์แล้วค่ะ 72ออนไลน์แล้วค่ะ 272ที่ออนไลน์แล้วค่ะ4,000ออนไลน์แล้วค่ะ274
20,000 ไม่ใช่ 20,000
76ค่ะเป็นออนไลน์แล้วค่ะ8,000ออนไลน์แล้วค่ะ278ที่ออนไลน์แล้วค่ะมากกว่า 8,200แล้วค่ะเป็นออนไลน์แล้วค่ะ 282ที่ออนไลน์แล้วค่ะมากกว่าเชิญเลยนะคะ282,000 ออนไลน์ค่ะ
270,000แล้วครับ 280,000 แล้วตอนนี้ โอ้โหราคาพุ่งไม่หยุด คือต้องบอกว่าคาตาน่าคันนี้นะครับ
282,000 284 ที่ลำประมูลแล้วค่ะ 284ที่ลำประมูลก่อนนะคะออนไลน์กดอีกครั้งหนึ่งค่ะ6,000ออนไลน์แล้วค่ะ286ไหมคะ
ราคาเต็มอยู่ที่ 569,000นะ 570,000 นะครับโดยประมาณ
284ที่ลำมูลก่อนนะคะออนไลน์กดอีกทีค่ะ284ที่ลำมูลค่ะ 6,000ออนไลน์แล้วค่ะ 286 ออนไลน์ค่ะสู้ต่อยกเลยค่ะ 186,000 ออนไลน์286,000นับหนึ่ง8,000ที่ลำประมูลแล้วค่ะ
ตอนนี้ราคาประมูล พุ่งอยู่นะครับ 288,000
2,800ที่ลำมูลก่อนนะคะ90ออนไลน์แล้วค่ะ209,000ออนไลน์สู้ต่อยกเลยค่ะ2,000 ออนไลน์แล้วค่ะ 292,000ออนไลน์ค่ะสู้ต่อยกเลยค่ะ 192,000ออนไลน์ 294,000 ที่ลำประมูลแล้วค่ะ294 ที่ลำมูล194,000 นับหนึ่ง 6,000ออนไลน์แล้วค่ะ296ออนไลน์สู้ต่อยเลยค่ะ8,000ออนไลน์แล้วค่ะ300,000 บาทออนไลน์แล้วค่ะมากกว่า 300,000 เชิญเลยค่ะจะบาทที่ออนไลน์จะบาทนับหนึ่ง 3,000 ที่ลามูลแล้วค่ะ302,000ที่ลามูลก่อนนะคะออนไลน์ทุกคนนะคะเชิญค่ะ
ก็ยังอยู่ราคาแบบครึ่งหนึ่งของราคามือหนึ่งนะ คือรถต้องบอกว่าสภาพใหม่มาก ใหม่จริงๆ ตอนนี้ทะลุ 300,000 ไปแล้วทุกคน 300,000 แล้วครับ โอ้โหราคาพุ่งไม่หยุดจริงๆคือรถที่ใหม่แล้วก็สภาพดีอ่ะจะอย่างเงี้ย
302,000ที่ 302,000ที่ลาประมูล 302,000 302,000 นับหนึ่ง4,000 ออนไลน์ค่ะ 4,000 ออนไลน์สู้ต่อยกเลยค่ะ 6,000 ออนไลน์แล้วค่ะ 306,000ที่ออนไลน์ 8,000ออนไลน์แล้วค่ะ8,000ที่ออนไลน์ค่ะ10,000ออนไลน์แล้วค่ะ 310,000 บาทที่ออนไลน์ค่ะ310,000 บาทที่ออนไลน์มากกว่าเลยค่ะ 1-2ออนไลน์แล้วค่ะ302ที่ออนไลน์ค่ะ 312,000 นับหนึ่ง312,000นับสอง 314,000ที่ลำประมูลค่ะ314ที่ลำประมูลแล้วค่ะ314,000นับหนึ่ง 314,000 นับสอง 8,000ออนไลน์แล้วค่ะ 316ที่ออนไลน์ค่ะสู้ต่อยกเลยค่ะ316,000 นับหนึ่ง 316,000นับสอง8,000ที่ลำประมูลแล้วค่ะ318ที่ลำประมูล318,000นับหนึ่ง320,000บาทออนไลน์ค่ะ320,000บาทที่ออนไลน์
แล้วก็มันเป็นรถที่ ไม่ค่อยมีใครเล่นนะแต่ว่าสวยนะ อันนี้น่าจะเครื่อง K4 นะ คิดว่า คือเครื่องยนต์นี่ดิบมากดิบกว่า L ผมอีก คือเครื่องโหดอ่ะ 314,000 แล้ว ตอนนี้ขึ้นมาจากราคาเริ่มต้นนะครับ 70,000 แล้วนะครับ 320,000 แล้ว
นับหนึ่ง320,000 นับสอง 2,000ที่ลำประมูลค่ะ 322,000ที่ลำประมูล 322,000 นับหนึ่ง322,000 นับสอง
ตอนนี้ขึ้นมา 80,000 แล้วนะครับ จากราคาเริ่มต้น โอ้ประมูลกันมันจริงๆ
322,000
ดู
ออนไลน์ค่ะ304ที่ลำประมูลค่ะที่ลำประมูลค่ะ326ที่ลำประมูล 326,000นับหนึ่ง 326,000นับสอง 326,000 บาทออนไลน์ค่ะ 328ที่ออนไลน์30 ที่ลำประมูลค่ะ
โอ้โห เหนื่อยไหมอะครับถ้าเกิดเหนื่อยก็แบบ ให้ช่วยอะไรไหมอะครับ คือช่วยอะไรก็บอกนะครับ
320,000 บาทที่ลำประมูลก่อนนะคะ2,000ที่ออนไลน์แล้วค่ะ
<laughs> โอเค กลับมาดูที่คาตาน่านะครับ
332ที่ออนไลน์นะคะมากกว่าเชิญเลยค่ะ332ที่ออนไลน์ค่ะ320,000ที่ลำประมูลก่อนนะคะออนไลน์เปิดที่ค่ะ
334,000 บาทที่ออนไลน์นะครับตอนนี้
234ที่ออนไลน์แล้วค่ะ 334,000ที่ออนไลน์แล้วค่ะมากกว่าเชิญเลยค่ะ 334,000ที่ออนไลน์สู้ต่อยกเลยนะคะ334ออนไลน์334,000นับหนึ่ง334,000นับสอง 334,600ที่ลำประมูลค่ะ 336 ที่ลำประมูล 336,000นับหนึ่ง 336,000นับสอง 336,000 บาท8,000 ออนไลน์ค่ะ 338ออนไลน์สู้ต่อยกเลยค่ะ 328,000 นับหนึ่ง 328,000นับสอง338,000บาทออนไลน์หมายเลข30 338,000บาทออนไลน์
ก็คือการประมูลเนี่ยมันก็จะมีคนที่ประมูลทางออนไลน์ด้วยนะ 300,000 โอ้โห ยังไม่หยุดนะครับ คือตั้งแต่ผมนั่งดูมาเนี่ย คันนี้มันสุดแล้ว คือเป็นพระเอกของวันนี้เลยก็ว่าได้นะ 338,000 บาท
นับ
นับ
3ขายค่ะตกลงขายที่ราคา 338,000 บาท
3 นะครับ จาก 240,000 นะครับขึ้นมา 338,000
30029 30029 ประมูลได้ไป
ขึ้นมา 98,000 บาทนะครับ
328,000 บาทขอบคุณค่ะ
โอ้โห
เรามาชมกันต่อเลยค่ะ
ราคาเดือดมาก
จา CX10R นะจดทะเบียนปี2017 ค่ะป้ายทะเบียน6กไก่ยยักษ์
มาแล้วทุกคน
8444 นะรถคันนี้ขายตามสภาพไม่รับผิดชอบการโอนทุกกรณีนะไม่มีเลขตัวถังค่ะระบบไฟมีปัญหาสตาร์ทไม่ติดนะคะ
ZX10 ในมีเลขตัวถังนะครับ ระบบไฟมีปัญหาสตาร์ทไม่ติดนะครับ
ไม่มีหมายเลขคัสซีด้วยค่ะ
ไม่มีหมายเลขคัสซีด้วย
ชมกันต่อเลยนะคะ 92 ตรงรายการเลยค่ะตอนนี้มาดูกับ
ZX10 ปี 2017 นะครับ เริ่มต้นที่
Kawasaki Ninja ZX10R นะคะปีทะเบียน 2017 ABS นะคะคันนี้ไม่มีเลขตัวถังนะคะแต่มีใบรับรองนะคะ
200,000 บาท มีใครจะเอาไปทำไหม คือคันนี้ต้องบอกว่า ไม่มีเลขตัวถังไม่มีเลขคัสซี คือ
ใบรับรองวิศวะ
ผมคิดว่าน่าจะจัด ไฟแนนซ์ไม่ได้นะ
แล้วก็ใบรับรองจากศูนย์ทวารนะคะให้นะคะในการเปลี่ยนเลขตัวถังนะคะมีใบรับรองวิศวะและใบจากทวารนะคะให้นะคะในการเปลี่ยนเลขตัวถังนะคะตอนนี้แจ้งว่าไม่มีเลขตัวถังนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อไปก็คือต้องซื้อไปใช้นะครับ
ระบบไฟมีปัญหารถสตาร์ทไม่ติดนะคะตามภาพนี้เลยนะคะ ตรวจสอบเลขไมล์ไม่ได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเราแจ้งค่ะตามภาพไม่รับผิดชอบเรื่องการโอนทุกกรณีค่ะโอนไม่ผ่านบริษัทผู้ขายไม่รับคืนนะคะ
คือ สภาพแบบไหนเขาก็แจ้งแบบนั้นนะครับ
ตรวจสอบภายในรายการเลยค่ะ ตอนนี้ราคาเปิดที่ 200,000 บาท ตอนนี้ราคาไปแล้ว 218,000 บาท คุณลูกค้ายังรับอยู่นะคะ 30426 คุณลูกค้ายังรับอยู่นะคะ
มีคนเอานะทุกคน โอ้โห เซอร์ไพรส์อยู่
รถสตาร์ทไม่ติดนะคะ
218,000 นะครับตอนนี้
30426 คุณลูกค้ายังรับอยู่ไหม คุณลูกค้ายังรับอยู่ไหมคะ ถ้าไม่แจ้งโฆษกนับต่อเลยนะคะตอนนี้เราแจ้งค่ะสภาพไม่รับผิดชอบเรื่องการโอนทุกกรณีนะคะราคาไปแล้ว 218,000 ที่ออนไลน์ค่ะมีท่านใดให้มากกว่าเชิญเลยค่ะ 218,000 บาท 218,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
218,000 บาทนับสอง 20 ที่ลามูลแล้วค่ะ202,000
เปลี่ยนค่ะ
บาทที่ลามูลก่อนนะคะออนไลน์รบกวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ202,000 บาทที่ลามูล2,000 ออนไลน์แล้วค่ะ222,000 ที่ออนไลน์สู้ต่อยกเลยค่ะ222,000 บาทนับหนึ่ง 222,000 บาทนับสอง 4,000 ที่ลามูลค่ะ224
นับหนึ่ง เปลี่ยนค่ะ
ที่ลามูลก่อนนะคะออนไลน์รบกวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ 224 ที่ลามูล 224,000 6,000 ออนไลน์แล้วค่ะ 226 ที่ออนไลน์แล้วค่ะ 226,000 นับหนึ่ง
ตัวพันนี่คือตัวพันนะครับ ตอนนี้ไป 226,000 แล้ว
นับหนึ่ง
226,000 นับสอง 238 ออนไลน์30ไหมคะที่ลามูลรับไหม200,000
นับสองเปลี่ยนค่ะ
บาทที่ลามูลค่ะมากกว่าเชิญเลยค่ะ230,000
230,000 แล้ว
บาท230,000 นับหนึ่ง 230,000 นับสอง 32 ที่ลามูลแล้วค่ะ22ที่ลามูลก่อนนะคะออนไลน์รบกวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ232
นับหนึ่ง เปลี่ยนค่ะ
ที่ลามูลก่อนค่ะ232,000 ที่ลามูล232,000 นับหนึ่ง 232,000 นับสอง 232,000 ค่ะ 4,000 ที่ลามูลแล้วค่ะ24
นับหนึ่ง นับสองเปลี่ยนค่ะ
ที่ลามูล 234,000 นับหนึ่ง
234,000 แล้วทุกคน
นับหนึ่ง
234,000
คือ
นับ
นับสอง
ตัวพันยังไงมันก็ต้องออก
สองเปลี่ยนค่ะ
234,000 8,000 ที่ลามูลแล้วค่ะ238
อะนะ
ที่ลามูล238,000 นับหนึ่ง 238,000 นับสอง 238,000 บาทที่ลานประมูลค่ะ40 ออนไลน์ค่ะ 2,000
นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยนค่ะ
ออนไลน์ให้มานะครับ 240,000 แล้ว
ไหมคะ 242 ที่ลามูลค่ะ 242,000 ที่ลามูล242,000 นับหนึ่ง 242,000 นับสอง 242,000 บาทที่ลานประมูลค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยนค่ะ
4,000 ที่ลามูลค่ะ244 ที่ลามูลค่ะมากกว่าเชิญค่ะ244,000 นับหนึ่ง 244,000 นับสอง 244,000 บาทที่ลานประมูลค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง
นับสามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 244,000 บาทป้ายหมายเล
244,000 บาทนะครับ
ข
ZX10R นะครับเอาไปทำหน่อยนะครับไม่รู้ว่าหน่อยแค่ไหนนะครับ
ปี 542ค่ะปี 542 ประมูลได้ไปในราคา 244,000 บาทขอบคุณค่ะค่ะมาชมกันต่อเลยนะลำดับที่ 900ค่ะเอนดูโรนะคะทะเบียนปี 2019 ค่ะป้ายทะเบียนก9 กไก่ใบไม้
ดูยังรออ่ะ ไปแล้ว มาแล้วทุกคน รถสายพันธุ์อิตาลีนะครับก็คือ Ducati Multistrada นะครับ
8332 ค่ะรถคันนี้มีค่ากุญแจ
1,200 นะครับ
58,319 บาทค่ะ
คันนี้นะครับ นอกจากราคารถแล้วจะต้อง
คันนี้มาชมมาเลยนะคะ 96 ตามบริการเลยค่ะคันนี้มาดูกับดูกติค่ะมัลติสตราด้านะคะ
จ่ายค่ากุญแจอีก 58,000 นะครับเริ่มต้นประมู
1,200 ซีซีนะคะเอนดูโรค่ะ FSD นะคะปี19คันนี้ตรวจสอบเลขไมล์ได้ไหมคะ
ลที่ 400,000 บาท เป็นรถปี 2019นะครับ
ตรวจสอบค่ากุญแจด้วยนะคะ 58,319 บาทค่ะ
เลขไมล์อยู่ที่
5474 ค่ะ 5474
5474 เลขไมล์อยู่ที่
คันนี้ไมล์วิ่งมา
5,400 นะครับ
5,400 กว่าโลนะคะคันนี้ไมล์วิ่งมา 5,400 กว่าโลนะคะคุณลูกค้าตรวจสอบค่าขนย้ายด้วยนะคะมีค่าขนย้ายด้วยนะคะคันนี้
วิ่งไม่เยอะนะทุกคน โอ้โห
2,140 บาทนะคะคันนี้
คันนี้มีค่าขนย้ายเพิ่มอีก 2,000 ก็ไปบวกกันเอาเองนะครับว่า
ราคาเปิดอยู่ที่ 400,000 บาทค่ะ
เป็นเท่าไหร่แล้วนะ
มีไหมคะหนึ่งท่านค่ะ
มีค่ากุญแจค่าขนส่ง
หนึ่งท่านให้ราคามาแล้วค่ะ 400,000 บาทที่เราประมูลให้ราคามาแล้วตรวจสอบค่าใช้จ่ายตามรายงานด้วยนะคะ 400,000 บาทที่เราประมูลให้ราคามาแล้วค่ะมากกว่าเชิญค่ะมากกว่า 400,000บาทเชิญเลยนะคะ
มา เรามาดูคันสุดท้ายของวันกันครับ
400,000 บาทที่ประมูลค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็นไฮไลท์อีกคันหนึ่งนะครับนอกจากคาตาน่าเมื่อกี้
400,000 บาท 4,000บาทนับหนึ่ง 400,000 บาทนับสอง 400,000 บาทที่ลานประมูลค่ะ
นับสอง
นับสามขายค่ะ
ครับผมเปิดที่ 400,000 นะครับแล้วก็ขายที่
ตกลงขายที่ราคา 400,000 บาทป้ายหมายเลข
400,000 ไปเลย นะครับ โอ้โห ราคาโหดร้ายจริงๆ
8058
โอ้โห
B8058
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการประมูลบิ๊กไบค์ในวันนี้นะครับคือผมจะบอกว่า นอกจากค่าที่ประมูลได้นะครับก็ยังจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมอันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ สมมุติว่ารถราคา 200,000 บาทรถที่ประมูลได้เนี่ยราคา 200,000 บาท นะครับจะต้องมี VAT 7% VAT 7% ของ 200,000 นี่ก็คือ 14,000 บาทที่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับแล้วก็จะมีค่า เขาเรียกว่าค่าดำเนินการนะครับ 1,605 บาท แล้วก็จะมีอีกหนึ่งค่าก็คือค่าเช็คต้นค่าเช็คต้นคือการเช็คเบื้องต้นว่า รถคันนี้โดนอายัดมาหรือเปล่าติดอะไรหรือเปล่านะครับ ก็จะอยู่ที่105 บาท เพราะฉะนั้น การประมูลบิ๊กไบค์1ครั้งเนี่ยครับเราจะต้องเสียแน่ๆเลยนะครับคือค่ารถแล้วก็ VAT 7% แล้วก็ ค่าดำเนินการ แล้วก็ค่าเช็คต้นนะเดี๋ยวผมจะลองคำนวณให้ที่ตรงนี้นะถ้าเกิดรถ 200,000 บาทเนี่ย จบแล้วจริงๆมันจะเท่าไหร่และถ้าใครชื่นชอบนะครับการประมูลรถนะครับแบบนี้อยากให้ผมทำให้ดูอีกก็บอกกันได้เนาะก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ <sighs> ช่วยกดให้ถึงแสนนาทีนะผมอยากได้โล่เงินมากๆแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย